จ้า สวัสดีตอนเที่ยงจ้า มื้อนี้จะมานำเสนอ pad thai ไร้เส้นจ้ะ สิหาวิธีกินผักจ้ะ เดี๋ยวมีส่วนประกอบหยังแหน่ อ่า pad thai เนาะ สิขาดบ่ได้ก็คือกระเทียม อ่า ถั่วดินนี่เราสิเฮ็ดแบบเป็นเม็ดบ่ตำจ้ะ อันนี้หัวไชโป๊ มื้อนี้เราสิเป็นมังสวิรัติ เต้าหู้ เต้าหู้สิเป็นแบบนิ่มๆนี่จ้ะ แบบนิ่มๆนี่ นิ่มๆ แล้วเราสิมาหั่นเป็นลูกเต๋าจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นโปรตีนเกษตร อันนี้แช่แบบนุ่มๆเนาะ อันนี้ก็โปรตีนเกษตร อันนี้แบบกรอบจ้ะ ไปทอดให้มันกรอบเนาะ แล้วก็จะมีประกอบด้วย อ่า แครอทให้มีสีสัน อ่า อ่า เต้าหู้เราหั่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็กะหล่ำลวกแล้ว อ่า ทีนี้เราสิมา เอ่อ เครื่องปรุงของเรานะจ๊ะ เราสิเฮ็ดซอสซะก่อน pad thai ก็สิตัวหลักก็คือมีซอส ซอสปรุงรสเนาะ สิใส่ ใส่ มื้อนี้เราสิใส่ไอ้ ไอ้นั่นเด้อจ้ะ ใส่มะเขือเทศ บ่ใส่ บ่ใส่บักขามเปียก ใส่สูตรมะเขือเทศ ผู้ใดอยากเฮ็ดง่ายๆก็เอาสูตรมะเขือเทศมาเฮ็ดเลย เอาใส่บักเขือสูตรมะเขือเทศลงไป นะคะ ใส่มะเขือเทศ เอาใส่จักสองช้อนนะ สิเฮ็ด อ่า มันจั่งสิแซ่บรสชาติเข้มข้นนะจ๊ะ น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลไปจักสามช้อน ใส่เกลือไปนิดหน่อย ให้รสมันแหลมๆเนาะ คันบ่ใส่เกลือรสบ่แหลม ผงชูรสเบิดนี่เราใส่ไปนะจ๊ะ ก็สิใส่ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานให้มันนี่ เพราะว่าเราสิบ่มีเส้นบ่เป็นหยัง ให้รสมันเข้มขึ้นซื่อๆใส่ซีอิ๊วขาว พอเดี๋ยวไปเฮ็ด เดี๋ยวเราจะไปผัดจ้ะ เฮ็ดน้ำซอสจ้ะ เติมน้ำลงไปจักหน่อย ต้องเฮ็ดน้ำซอสแล้วเราชิมน้ำซอสซะก่อน แซ่บบ่แซ่บ น้ำซอสนี่คันเราเป็นน้ำซอสที่ไร้เส้นเราบ่ต้องใส่น้ำมัน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันสิหลายไป แต่ว่าคันมีเส้น เดี๋ยวถ้ามีเส้นต้องใส่น้ำมัน คันบ่ใส่น้ำมันเส้นมันจะ เส้นมันจะบ่ บ่เหนียว เส้นมันสิเป็นเละๆจ้ะ เนาะ แล้วก็เนี่ยเราสิเฮ็ดน้ำซอสนี่ให้พอดีเราชิมเบิ่งซะก่อนให้รสชาติมันเข้มจักหน่อยเนาะ ตัวหลักของ pad thai คือน้ำซอสนี่ล่ะจ้ะ จ้ะ ได้แล้วจ้ะ อันนี้จะผัด ถ้าสิบ่เน้นน้ำมันนะกินเพื่อสุขภาพด้วยจ้ะ วิรัติกินเพื่อสุขภาพ เต้าหู้นี่ผัดก่อนจ้ะ เต้าหู้นี่จริงๆต้องทอด ทอดผัดให้มันตึงน้ำมันมันจะสิบ่เละพอมันนุ่มเนาะ ทอดให้มันให้มันอยู่โตให้มันบ่เละจ้ะ แครอทไป ต้องการแครอทนุ่มน้ำ ให้มันสุกจักหน่อยแครอท มันเหลืองมันตึงเลยจ้ะ จังสิบ่เละเนาะ แล้วถั่วหวาน ถ้ากินผักเนาะ ถั่วหวานแล้วก็เต้าหู้นี่จ้ะเอาลงไป ไชโป้ กะหล่ำสุกแล้วกะหล่ำค่ะ เป็นผัดไทยได้ยังไงเนาะบ่แม่นผักลวกผักลวกมัน แม่นจ้ะผัดไทยนี่แหละ อันนี้เราสิใส่ซอสซอสผัดไทย ใส่พวกกรอบๆลงไป พวกนี้บ่ผัดโดนเนาะ พวกกรอบๆถั่วลิสงกระจายลงไป ใส่พริกป่นลงไปค่ะรสห้าสิกินกับผักกะหล่ำห้าสิมีจาน เมนูนี้เราจะเอากะหล่ำมาเป็นจานจ้ะแล้วก็เอาเราจะเอากะหล่ำนี่ไปนึ่ง แล้วก็มาเฮ็ดจานแล้วก็เอาแล้วก็สิเอาห่อด้วยไข่อีกเทื่อหนึ่งเอาไข่มารองบน กะหล่ำแล้วก็เอาผัดไทยไร้เครื่องวางลงเนาะเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปอันจะเอาไปนึ่งซะก่อนจ้ะ จ้ะกะหล่ำนึ่งมาแล้วจ้ะนึ่งมาแล้วเราก็จะมาแกะนี่ แกะออกเนาะ แกะออกทีละชั้นจังซี้จ้ะ นี่ฮะเราแกะออกเนาะแกะออกกระตักนี่ออก อยากเฮ็ดจานน้อยก็เอาอันข้างในนี่น้อยๆนี่เฮ็ดค่ะ อันได้อันใหญ่ก็เอาอันนอกเฮ็ด จ้ะจ้ะเดี๋ยวจะเอา pad thai มาใส่จ้ะ ทำไข่ วางหันเฮาบ่เฮาบ่ใส่ pad thai เฮาบ่ใส่ไข่เฮาจะเอาไข่มาห่อเอา มาวางอันนี้เอา น้ำมันหลายเนี่ยเทออกเด้อจ้ะบ่ให้มีน้ำมันหลาย นี่ค่ะ เป็นแผ่นต้องใส่ไฟเบาๆจ้ะ ต้องไฟเบาๆ นี่ค่ะขนาดนี้พอละ นี่ค่ะ เราก็จะเอา pad thai นี้ใส่ pad thai และเส้นนี้ใส่ มื้อนี้บ่กินบ่กินคาร์โบไฮเดรตค่ะกินผักกับโปรตีน โปรตีนจาก บ่แม่นเนื้อสัตว์จากถั่ว พาสามีกินแบบ ผักเขาบอกกินผักเพื่อสุขภาพ โอเค นี่ค่ะหน้าตา pad thai ไร้เส้นนะคะเอาโปรตีนเกษตรนี่กะหล่ำได้กะหล่ำมาหลายเลยหาวิธีกินกะหล่ำแบบให้มันกินได้แบบ เนี่ยแล้วผัก มื้อนี้บ่เน้นเส้นบ่เน้นอันนี้ค่ะ มื้อนี้จะให้พ่อบ้าน ทนกินได้บ่ บ่มีโปรตีนจากสัตว์ไหมเอาลองกินให้เบิ่งกันนะ พ่อจะกินได้บ่
ผัดไทยไร้เส้น
pad thai ไร้เส้นอืม
ผัดผักรวม <laughs> เดี๋ยวดูรสชาติก่อน ขอชิมก่อนได้ไหม
ได้
อ่า
กินกันสองคนกินให้หมด
อืม
ไข่อยู่ข้างล่าง
อืมก็รสผัดไทยนะ
อืม
อืมเพียงว่าไม่ได้ใส่เส้นเล็ก
อยาก
เส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่
อยากเฮากินกับผักหลายๆเนาะ
อืม
เฮาก็อยากให้มัน อยากให้มันแซ่บเฮาก็เฮ็ดรสให้มันจัดจ้านก็ได้จ้ะจัดจ้านแล้วเอานี่เห็นบ่เอาใบกะหล่ำ
อืม
กะหล่ำห่อ
โอ้
ห่อ
เนื้อสัตว์ก็ไม่มี มีโปรตีนเกษตรนะ
อ่าทนเอาจักมื้อหนึ่ง
มีโปรตีนจากถั่วงอก
เออ นำเสนอ นำเสนอมังสวิรัติ
ถั่ว โอ้ ถั่วหวาน
มังสวิรัติจ้ะหา หา วิธีกินผักจ้ะ
เต้าหู้
ก็บอกว่า กินผักสุขภาพจะได้ดี
แครอทอ่ะกินให้ครบ
อ่าเนี่ยมีของหวานด้วยสตรอเบอรี่อืม
โอ้ ใส่คำไม่ได้แล้ว
คำใหญ่ไหมเนี่ยพ่อ
ไม่ได้แล้ว
โอ้
ล้นแล้ว เดี๋ยวขอขออนุญาตนิด
ทำไมทำไมถั่วหวานก็ไปใส่ตั้งหลายหลายฝักทีละฝักสิพ่อ
ไม่ โลภโลภเดี๋ยวตัดออก
โอ้ ย
ก็
เดี๋ยวปากสิแตกเด้เออ
กะกะหล่ำนี้
เหงือกสิค้างเด้ ได้หาหมอ
ลวกแล้ว
บ่ มันคำใหญ่แหม
ไม่ได้ กินผิดเจตนาครับเขาให้ห่อไม่ได้ห่อแล้วใคร
อืมแต่ใส่เยอะเกินไปแหม
อย่างนี้ก็แล้วกันครับ
อัน
อืม
สิแซ่บบ่แซ่บเนี่ยมันต้องกินตามเจ้าของเมนู
อืม
รสมันจั่งสิออกมากลมกล่อม คันใส่บ่ได้เบิดซุอย่างมันก็บ่กลมกล่อมกันเนาะ อัน
อืม อืม กัดให้ไม่ได้ทุกรส
อื
ก็
ม
ก็อร่อยเอง
เอา เขาว่าอะไร
ผักครับ
เอา ถ้าพูดถึงภาษา ภาษาโลกเนาะ ก็สิว่าเอาสัตว์กินเนื้อมากินผัก <laughs> เอาสัตว์กินเนื้อมากินผัก
อืม
โอ๊ย เลาก็สิฝืน ญ้องเมียเลาบ่ว่าซั้น
อ่าพอพอได้พอได้ไม่เป็นไรมื้อนี้กิน <coughs> กินกินผักรวม
มื้อแลงจั่งเติม มื้อแลงจั่งกิน มื้อแลงจั่งกินต้ม อ่า จับฉ่ายตีนไก่ คอลลาเจนจากตีนไก่ไปเนาะ
เมนูเงี้ยเขาขึ้นเหลาวะเนี่ย
อืม เนี่ยเห็นไหมคะ
อืม
ไข่อยู่ตาราง อันคันกินไปกินไปเบิด อันนี้ก็เอามาห่อได้เลยนี่ ข้างล่างนี่มาห่อ
อืมแต่อยากทำให้มันมีสีสันในในบ้านก็เป็นกิจกรรมแต่งก็น่ากินครับแต่งแล้วก็น่ากิน
อืม ค่ะ
นะ
กะหล่ำมันได้มาหลายไหมจ้ะ กะหล่ำน้องแมว ไอ้หมู่เพิ่นใจบุญ ไปอุดหนุนชาวสวน
ผัก คือ
แล้วเอามาแจกพันกิโล
อืม
น้องแมวก็เลยเอามาให้หลายคัก ก็เลยหาวิธีกินกะหล่ำ แล้วก็สิต้มจับฉ่าย เพิ่นบอกให้ต้มจับฉ่ายไปทำบุญที่วัด ก็มื้อแลงสิต้มจับฉ่ายจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเย็นนี้จัดไป
ก็เลย อืม
พรุ่งนี้ก็ไปทำบุญ
ก็เลยหาวิธีกินเนาะ เพราะเราหาวิธีกินให้มันแตกต่าง อย่าให้มันกินแต่ซ้ำๆซากๆหลายนะ
ผักผักพวกนี้รู้ที่มารู้ที่ปลูกก็เลยกินได้สนิทใจ
เราล้างโอโซนเด้ เรามีเครื่อง
อืม
ล้างโอโซน
นะ <coughs> ปลูกอยู่ในล็อกนาแถวบ้านนี่แหละ
อืม
เดี๋ยววันหลังไปถ่ายให้ดูเขาปลูกยังไงนะครับ
อืม
จนสนิทใจกินได้เลยนะครับ
อืม โอเค เอา
แม่บ้านเอามาล้างโอโซนอีกต่างหาก
อ่ะ สิกินให้เบิ่งกันนะบัดนี้พอ
อืม
เราพยายามเฮ็ดคลิปให้สั้นๆจ้ะ พวกเบิ่งจั่งสิบ่ได้เบื่อเนาะ เอาแต่สาระมาให้เบิ่ง
อืม
สตรอเบอรี่ เออ
พันแปดศูนย์
มื้อนี้กิน มื้อมื้อนี้กินบ่มี
กิน ผักผลไม้
บ่มีสัตว์เลย มีผักผลไม้ มีโปรตีนจาก แซ่บแม่นบ่
แซ่บแบบ
แซ่บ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 ใช้ได้เนาะ
อืมโดยเฉพาะสตรอเบอรี่แซ่บมากเลย
เออ
พันแปดศูนย์
เออ อันนี้กินให้เบิดเด้อนี่ไข่อยู่ข้างล่างเด้อ
นะ
เอาไข่
โอ้
ลองเอาไข่เบิ่งกันนะ เอาไข่ขึ้นมาก็ได้ตอนนั้น ไข่อยู่ข้างล่าง
นี่ไงไข่โอม
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ไข่นี่ก็ทำอย่างดีแต่เป็นหลบอยู่ข้างล่างนะเอาไป
อืม นี่ไง เอาขึ้นมาเลยเออให้มันสวยงามไหม
เอาไปลองไว้ข้างล่างเนี่ย อ่า
เออ เฮาบ่
บดบังความสวยงามของไข่หมดเลย นะครับอันนี้จริงๆก็ห่ออันนี้ห่อไม่ได้แล้วเอาไปลอง
เป็นไร มัน มันห่อบ่ได้ดอก มันหลาย
อ่า
กะบ่ให้กินข้าวแหม เลยเฮ็ดหลายแหม
เรามีหมดครับวิตามินโปรตีนนะครับไขมันนิดหน่อย
ครบ ครบ เอ๊ยไขมัน
นะ
มันใส่น้อย
นิดหน่อย นิดหน่อยนิด
มากเพราะว่าเราบ่มีเส้นเราบ่ต้องใส่หลาย
อืม <laughs> โดยเฉพาะมีสตรอเบอรี่ด้วย
อืม
ใครกินเมนูนี้เนี่ยแซ่บเลยนะครับ ผัดผักรวมรสผัดไทยกะหล่ำลวก ผักสดแล้วก็ผลผลไม้กัดแก้มไปด้วยเลยแก้เลี่ยน
กะหล่ำนึ่ง อืมอืม ค่ะ กะหล่ำนึ่ง จานกะหล่ำนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดแป๊ะซะจ้ะ เอากะหล่ำนี่แหละเฮ็ดเป็นจานจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วก็เอากะหล่ำนี่ ส่วนที่นี่ก็มาจั่งซี้มาห่อ แล้วสุดท้ายมันนี่เราก็ห่อได้ เอาน้ำจิ้มราดห่อ มื้อ มื้อคืนนี่พากันกิน อั่น ยำมะเขือยาว ก็เอานี่ล่ะเป็นจาน ยำมะเขือม่วง อันนี้เป็นจาน สุดท้ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง สุดท้าย โอ๊ย แซ่บคัก น้ำยำมันไปเข้าในผักแหม พอกินผักแล้วก็ โอ้ รสกลมกล่อมเลย
ร้านยังไม่ได้เปิดครับ แต่เปิดบ้านทำเมนูอาหารให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ
เออ
ถ้าถ้าใครจะไปทำไปเปิดร้านเลยก็ยินดีนะครับ ไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์
แบ่งปันกันจ้ะมีหยังก็มาแบ่งปันกันเนาะ
อืม
อ้าว จ้า แบ่งปันกันจ้า เฮ็ดกิน เฮ็ดกินในครัวเรือนเราให้มันมีสีสัน ให้มันมีโอกาส คันผู้ใดบ่กินผัก ครอบครัวใดบ่กินผักก็เฮ็ดแปลกแปลก เมนูแปลกแปลกให้เขากินผักนำเรา ขอบคุณหลายจ้า ปิด ปิดเลย มันบ่มา มันบ่ ปิดเลย